อย่าทิ้งคนเคยสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าลืมเป็นผู้ให้ยำได้ดี สวัสดีครับผมเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะผมกับช่องเหรียญดีพิธีเด่นนะครับผม EP นี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมาชมเหรียญของ พระอุปัชฌาย์อีนะครับวัดสัตหีบนะครับผม เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับจังหวัดชลบุรีครับปีพ.ศ. 2527 นะครับที่ระลึกในงานสร้างรูปเหรียญนะครับผม พิธีใหญ่ครับปลุกเสกในวิหารหลวงพ่ออีนะครับผมพ.ศ. 2527 ทางวัดสัตหีบทำการจัดสร้างวัตถุมงคล ไว้เป็นที่ระลึกและได้กระทำพิธีพุทธาภิเษกด้วยกัน2วาระพิธีใหญ่คือ 1. พิธีพุทธาภิเษกสร้างรูปเหรียญในงานครบรอบบำเพ็ญกุศล พระครูวรเวทมุนีหรือว่าหลวงพ่ออีนะครับผม 2. งานสมเด็จพระสังฆราชเสด็จเป็นประธานในพิธีสร้างเหรียญ 11 กันยา 2527 นะครับ สมเด็จพระอริยวงศาคณาญาณสมเด็จพระสังฆราชวาด วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเสด็จไปเป็นประธานครับจุดเทียนชัย กระทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วเสด็จเยี่ยมศพพระครูศรีสัตตกูลนะครับหรือว่าพระอาจารย์สายบัวเจ้าวาดรูปที่3ของวัดสัตหีบนะครับผม คณาจารย์นะครับทางวัดสัตหีบอัญเชิญพระเถระผู้มีกิตติคุณไสยเวทเข้าพิธีพุทธาภิเษก หลายพระอาจารย์นะครับอาทิเช่นหลวงพ่ออินวัดลาดจันทบุรี หลวงพ่อโด่งวัด เพตาสุขารม ระยอง หลวงพ่อรวยวัดท่าเรือระยอง หลวงพ่อประสงค์วัดท่าเกียนฉะเชิงเทรา หลวงพ่อแฟ้มวัดอรัญญิกาวาสชลบุรี หลวงพ่อเกี้ยงวัดบางปลาสร้อยชลบุรี หลวงพ่อหลังวัดอัมพารามชลบุรีหลวงพ่อบุญวัดบ้านนาระยอง หลวงพ่อเจียมวัดลุ่มมหาชัยชุมพลระยอง หลวงพ่อละเมียดวัดเนินคอระยองหลวงพ่อเหลือวัดหัวกระสังฉะเชิงเทรา หลวงพ่อวิเชียรวัดเครือวันชลบุรีแล้วก็หลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอชลบุรีนะครับผม พุทธคุณเด่นในด้านเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็แคล้วคลาด ปลอดภัยพุทธคุณแรงมากๆนะครับ และมีประสบการณ์สูงนะครับจึงเหมาะสำหรับผู้ที่อยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับผม ไว้สำหรับคนที่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยนะครับผมชมเหรียญของท่านกันนะครับ ครับ เป็นเหรียญขนาดกลางนะครับผมก็คือไม่ใหญ่ ไม่เล็กนะครับก็ขนาดกลางก็จะ นี่นะครับ ประมาณเหรียญ10นะครับผม ประมาณนี้นะครับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับดูตรงห่วงดูเจาะนี่นะ เป็นเหมือนกับหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับปี18ครับ นี่ นะครับดูเส้นราววิ่งกระจายออกนะครับสวยมาก ที่ระลึกในงานสร้างรูปเหรียญนะครับพ.ศ. 2527นะครับผม นี่หัวแบบนี้ครับนี่ครับ ยันนะครับผมด้านบนนะครับ รูปท่านครึ่งองค์นะครับห่มจีวรลดไหลนะครับผมดูดวงตาท่านนะครับ นี่ มิตินะครับความมีชีวิตของท่านสวยงามมากนะครับ เป็นเสี้ยนนะครับตามผิวเหรียญนะครับเต็มนะครับผม ใต้องค์ท่านนะครับเขียนว่านะครับ พระอุปัชฌาย์อีนะครับวัดสัตหีบนะครับ ดูตัวหนังสือดีๆครับสวยงามมากนะครับผมครับ แบบนี้นะครับผมนี่นะครับ โอ้ สวยมาก ครับ ด้านหลังกันนะครับผม นี่ครับห่วงแบบนี้นะครับเจาะครั้งเดียวมีรอยถอดรอยซ้อนนะครับ กลางเป็นยันนะครับผม ด้านใต้เราเขียนว่าพ.ศ. 2527นะครับดูตัวหนังสือนะครับ สวยนะครับผมเส้นซ้อนเส้นอะไรสวยงามมากนะครับ ด้านบนนะครับเขียนว่าที่ระลึกในงานสร้างรูปเหรียญนะครับ แบบนี้นะครับ รอยเส้นเส้นเส้นแสนะวิ่งออกมาเลยขอบเลยนะครับนี่ครับก็มีรอยปิ้นรอบนะครับ ปิ้นตับขอบแบบนี้นะครับผมเหรียญแท้ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลที่ทันท่านหรือไม่ทันท่านนะครับพุทธคุณล้วนไม่ต่างกันนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ นี่ครับผม สำหรับเหรียญพระอุปัชฌาย์อีปี 2527นะครับ ปลุกเสก2วาระนะครับผมน่าใช้ ราคาย่อมเยานะครับผมถือว่าเป็นเหรียญดีพิธีเด่นอีกเหรียญนะครับผม นี่ดวงตาท่านนะครับ อย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับพี่ๆครับสำหรับ EP นี้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับว่า EP ต่อไปช่องเหรียญดีพิธีเด่นจะพาไปชมเกจิท่านไหนสำหรับ EP นี้ขอ กล่าวว่าสวัสดีครับผม